ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนังชวนชิมซีซั่นที่1ครับผมโอเล่ครับ
เออครับ
แพงค่ะ
ซีซั่นที่1นี้เราจะมา แนะนำหนังที่เกี่ยวกับธีมที่มีชื่อว่าความรัก
อ่า
ในโดย episode แรกเราจะพูดถึงเรื่องอะไรฮะ
ก็คือพูดเรื่องเธอเปลี่ยนไป
สำหรับ
ใช่ ในซีซั่นเนี้ยในตลอดซีซั่นเราจะ
อืม
มีรูปแบบความรักใน หลายๆมุมมองนะแล้วก็ใน episode เนี้ยเราจะพูดเรื่อง เธอเปลี่ยนไปการที่คนสองคนรักกันแล้ว คนใดคนหนึ่งเปลี่ยนไปหรือทั้งคู่เปลี่ยนไปมันส่งผลกระทบยังไงบ้างแล้วมันถูกถ่ายทอดออกมาในหนังเรื่องอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งวันนี้เรามีหนังของความรักที่เปลี่ยนไปจากสามวัย ของชีวิตเลยเนาะ
อืม อืม
ก็คือเริ่มที่คนแรกก่อน
เอาวัยเด็กๆก่อน
เป็นวัยรุ่นวัยรุ่น
อืม
ที่เอิร์กก่อนเลย
เธอเปลี่ยนไปของ ที่เอิร์กตีความนี้มันมาในเธอเปลี่ยนไปแบบไหนบ้าง
เออ คือเธอเปลี่ยนไปเนี่ยมันน่าจะเกิดขึ้นจากความสัมพันธ์ที่มันคบกันมาระยะหนึ่งนะจนเรารู้สึกว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เราพิจิตได้แล้วว่าเอ้ยคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ยเขา มีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างยังไงมีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงในเหตุการณ์แต่ละแบบเนี่ยเราพอจะจำได้แล้วว่าเขาจะตอบสนองแบบไหนเรารู้ว่าถ้าเราทำให้เขาโกรธเขาจะแสดงออกมาอย่างนี้เรารู้ว่าเวลาเขาไม่พอใจเขาจะแสดงออกมาอย่างนี้หรือว่าเวลาที่เขาแสดงความรักให้เราเขาจะแสดงออกมาในรูปแบบนี้เราคิดว่า มันเป็นแพทเทิร์นที่ใช้ระยะเวลาในการสร้างมันขึ้นมาที่เราจะเข้าใจว่าคนหนึ่งคนจะมีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงซึ่งคำว่าเธอเปลี่ยนไปเนี่ยก็เลย สำหรับเราตีความได้ว่ามันมีแพทเทิร์นบางอย่างในบางเหตุการณ์ที่มันเปลี่ยนไป มันไม่ใช่สิ่งที่เราคุ้นเคยเอ๊ะเขาไม่ได้ทำแบบเดิมนี่เขาไม่ได้แสดงออกแบบเดิมนี่ เขาไม่ได้พูดแบบเดิมนี่ เราก็เลยคิดว่าคำว่าเธอเปลี่ยนไปของเราคือการที่เราเห็นคนที่เรามีความสัมพันธ์ด้วยเนี่ย เปลี่ยนไปจาก สิ่งที่เราคิดว่ามันจะเป็น ก็ เลยนำมาสู่หนังเรื่องแรกของเรานะก็คือเรื่อง Snap แค่ได้คิดถึง เป็นหนังที่กำกับโดยคุณคงเดชนะก็ สำหรับของเราเนี่ยเรื่อง Snap แค่ได้คิดถึงเนี่ยก็จะเป็นความรักวัยรุ่นนะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยก็จะเล่าตัวละคร อยู่ในวัยม.ปลายก็คือ ตัวละครทั้งสองตัวเนี้ยเรื่องราวเนี่ยเริ่มมาจากตัวละครทั้งสองตัวเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยม.ปลายเรียนอยู่ด้วยกันเคยมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างคลุมเครือนิดนึงยังไม่ได้ถึงขั้นจะเรียกว่าเป็นแฟนแต่ก็มีความสัมพันธ์ที่สนิทมากกว่าเพื่อนชายหญิง ทีนี้ เรื่องราวมันเริ่มต้นจากพึ่งที่เป็นตัวเอกของเราพึ่งเป็นผู้หญิงนะเขาอยู่ที่กรุงเทพแล้วก็กำลังมีชีวิตอยู่ที่กรุงเทพเลยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนของเขาก็ส่งการ์ดเชิญมาเป็นการ์ดเชิญงานแต่งของ เพื่อนของพึ่งในวัยม.ปลายซึ่งก็แต่งงานกับเพื่อนในรุ่นเดียวกันเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเขาก็เลยชวนพึ่งเนี่ยไปถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกับแก๊งเพื่อนๆเก่านั่นก็เลยเป็นจุดที่ทำให้พึ่งเนี่ยได้กลับไป ยังพื้นที่แห่งความทรงจำที่จันทบุรีซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่เขาเคยมีความรักหรือความสัมพันธ์ในช่วงม.ปลายที่นั่นซึ่ง ตากล้องที่เพื่อนของพึ่งชวนมาเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นก็คือเป็นบอยซึ่งก็ เป็นเพื่อนร่วมรุ่นรุ่นเดียวกันซึ่งเป็นบอยคนนี้นี่แหละที่มีความสัมพันธ์ร่วมกับพึ่งในช่วงเวลานั้นซึ่ง เรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ว่าในช่วงวัยนั้นน่ะ พึ่งเนี่ยมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่จะต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพก่อนที่จะเรียนจบมันทำให้พึ่งกับบอยเนี่ย จะต้องแยกจากกันก่อนที่จะมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนพึ่งก็เลยขอบอยว่า ให้บอยเนี่ยมาช่วยถ่ายรูปให้หน่อย เพราะว่าพึ่งเนี่ยจะต้องเข้ากรุงเทพก่อนที่จะจบการศึกษาซึ่งน่าจะทำให้พึ่งเนี่ยไม่มีรูปลงในหนังสือรุ่นนะ บอยก็รับปากกับ พึ่งอย่างดิบดีก็ตามประสาของคนที่มีความสัมพันธ์ด้วยกันแต่ว่าพอจนถึงวันนั้นเนี่ยวันที่เป็นวันนัดกลายเป็นว่าบอยเนี่ยไม่มา พึ่งก็เลยงงมากว่าเอ๊ะทำไมบอยถึงไม่มาแบบเป็นสัญญาที่เราสัญญากันไว้ซึ่งมันอาจจะเป็นวันที่ทำให้ความสัมพันธ์มันชัดเจนขึ้นด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าบอยเนี่ยไม่มาตามนัดมันก็เลยทำให้พึ่งเนี่ย งงมากแล้วก็เป็น คำถามที่ติดอยู่ในใจพึ่งมาตลอดซึ่ง การที่มีงานแต่งงานนี้เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้พึ่งกับบอยเนี่ย ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง มันก็เป็นเหมือน การค้นหาความทรงจำในอดีตที่ พึ่งเนี่ย ก็ได้ move on กับชีวิตในกรุงเทพไปแล้วนะตอนนั้นเนี่ยก็คือมีคู่หมั้นแล้วด้วยนะแต่ว่า ก็ต้องกลับมาเจอกับบอยอีกครั้งมันทำให้ความทรงจำเก่าๆเนี่ยมันเริ่มผุดขึ้นมาทั้งผู้คนที่เป็นผู้คนเดิมๆสถานที่เดิมๆมันก็เลยทำให้เขาทั้งสองคนเนี่ยได้กลับไปทบทวนความทรงจำตรงนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้น สำหรับ แล้วว่าเธอเปลี่ยนไปในเรื่องนี้ มันนำมาสู่คำถามต่อมาว่าแล้วทำไมเธอถึงเปลี่ยนไป คือพอเราพูดคำว่าเธอเปลี่ยนไปเนี่ยมันจะมีคำถามต่อมาว่าทำไม เรื่องเนี้ย เราก็จะพึ่งเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกว่า เรามีคำถามเดียวกับพึ่งตลอดว่าทำไมบอยถึงเปลี่ยนไปทำไมวันนั้นบอยถึงไม่มาซึ่ง ตลอด การเล่าเรื่องเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าบอยเนี่ยอึดอัดมากอึดอัดตลอดเวลาที่ถูกถามหรือว่า ถูกแรงกดดันจากผึ้งที่อยากจะรู้คำตอบซึ่ง มันก็ทำให้ระหว่างดูเราก็สงสัยไปกับบอยแบบก็คือทำให้เราสงสัยกับ reaction ของบอยนะว่าแบบ ทำไมเขาถึงดูแบบ ดูกดดันแบบนั้นดูแบบ ไม่สามารถเคลียร์ conflict นี้ได้ทั้งที่ก็ผ่านมานานแล้วและผึ้งเองก็ไม่ได้คิดที่จะสานสัมพันธ์ต่อแล้ว มันก็อาจจะเป็นการตั้งคำถามต่อไปว่า ไอ้คำว่าเธอเปลี่ยนไปเนี่ยมันจำเป็นจะต้อง รู้คำตอบไหม มันจำเป็นมันมีความจำเป็นอะไรไหมที่เราจะต้องหาคำตอบกับมันหรือว่า มันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นไป
นี่ว่ะฟังแล้วน่าดูในฐานะคนที่ไม่เคยดู อยากรู้ว่าถามในฐานะที่คนที่ไม่เคยดูนะว่า ผึ้งเขาแบบ อยากรู้มากๆว่า หมายถึงว่าผึ้งอ่ะมันมีความสงสัยมาตลอดเวลาใช่ป่ะ แล้วกลับมาเจอกัน แล้วแบบเขาตั้งใจจะหาคำตอบเลยป่ะหรือว่าแบบแค่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เลย
เหมือน หนังเนี่ยพยายามจะเล่า background ของทั้งสองคนผ่านการ reunion กับเพื่อนนะ
อ๋อ
มันทำให้ความทรงจำของทั้งสองคนเนี่ยค่อยๆผุดขึ้นมามันจะเริ่มจากการที่ เฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อนที่ไม่ได้เจอกันมานาน กลับไปยังโต๊ะที่เราเคยนั่งเรียนสุดท้ายแล้วมันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันมีความทรงจำของคนที่เรารู้สึกดีด้วยอยู่ สุดท้ายแล้ว ด้วยบรรยากาศเหล่านั้นนะมันค่อยๆบิวให้ ความสงสัย
อ่า
บรรยากาศตรงนั้นนะมันมุ่งไปสู่จุดเดียวคือเหตุการณ์ที่มันยังไม่สามารถ หาคำตอบได้ในตอนนั้น
ก็คือเหตุการณ์ที่ว่าทำไมเขาไม่มาอ่า
ใช่
คือมันเป็นเรื่องที่ค้างคาใจของผึ้งมาตลอด
นึกถึงเพลงซ่อนกลิ่นเลย เออเพลงซ่อนกลิ่นที่แบบไม่ได้เจอมานาน
แล้วก็คือ เราจะสังเกตว่า ทั้งผึ้งและบอยเนี่ยมองเหตุการณ์เนี้ยต่างกันนะคือผึ้งเนี่ยจะมองเหตุการณ์เนี้ยด้วยความสงสัย ว่าทำไมบอยถึงไม่มาทำไมบอยถึงเปลี่ยนไป ส่วนบอยเนี่ย บอยไม่ได้สงสัยนะบอยมีคำตอบอยู่แล้วเพราะบอยเป็นคนที่จะเลือกทำแบบนั้น
อืม
แต่บอยเลือกที่จะไม่บอกเพราะฉะนั้นเรารู้สึกว่า เหตุการณ์เดียวกันมันมีความจริงที่ต่างกัน อยู่ที่ว่า เราจะมองจากมุมของผึ้งหรือบอย ซึ่งในเรื่องเนี่ยมันก็มี สิ่งที่ล้อกันมากับประเด็นนี้นะคือมันจะมีปลาอยู่ตัวหนึ่งที่ทั้งสองคนเนี่ยเลี้ยงด้วยกันตอนอยู่ม.ปลายซึ่งกลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเถียงกันมากเลยตอนที่กลับมาเจอกันว่าปลาตัวนี้ชื่ออะไร
อืม
ก็เหมือนเป็นกิมมิคเล็กๆที่ว่าเอ๊ะแบบ เหตุการณ์เดียวกันเราอาจจะ มีความทรงจำที่ไม่เหมือนกันก็ได้ โดย หนังเรื่องนี้คือ เป็นหนังที่คุณคงเดชกำกับเนาะก็อย่างหนังของคุณคงเดชที่เราเคยดูมาก็จะมีเรื่องตั้งวงมีเรื่อง Snap แล้วก็มีเรื่องล่าสุดคือ Where We Belong ซึ่ง เราก็จะเห็นมาตลอดเลยว่าคุณคงเดชเนี่ยเขาชอบ เอา background ของการเมืองณช่วงเวลาที่เขาทำหนังเนี่ยมาใส่เป็น background ในหนังด้วย เราเคยอ่านบทสัมภาษณ์ของเขามาเขาบอกว่า สาเหตุที่เขาเลือกเอาการเมืองมาเป็น background ในหนังเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะว่าเขาอยากให้เรารู้ว่าณตอนนั้นมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเขาอยากให้เราลองดูว่า ไอ้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกับการตัดสินใจของตัวละครยังไง คือเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองหรือว่าการเมืองต่างๆเนี่ยมันส่งผลกระทบกับชีวิตของคนไม่มากก็น้อยอยู่แล้วซึ่งทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกหาทางออกแล้วก็เลือกหาความสุขจากสถานการณ์นั้นๆในแบบของตัวเอง สาเหตุที่พึ่งเนี่ยจะต้องถูกย้ายไปกรุงเทพก่อนเวลาเนี่ยก็เพราะว่าพ่อของเขาเนี่ยรับราชการทหารแล้วก็จะต้องถูกย้าย ถูกคำสั่งเนี่ยย้ายเข้าไปในกรุงเทพในช่วงเวลานั้นซึ่งมันกลายเป็นว่ามันทำให้ชีวิตของพึ่งเปลี่ยนไปหมดเลย ทั้งเพื่อนทั้งความสัมพันธ์ที่มีอยู่ทั้ง สถานที่ที่คุ้นเคยบ้านเกิดของตัวเองกลายเป็นว่าพึ่งก็ต้องไปใช้ชีวิตในกรุงเทพแล้วก็ move on ไปกับชีวิตในกรุงเทพจนกระทั่งมีคู่หมั้นแล้วอ่ะ แต่ในเรื่องเราจะสังเกตได้เลยนะว่า เป็นคู่หมั้นที่ ไม่ได้เต็มใจไม่ได้แบบ รักหรือว่าผูกพันขนาดนั้น ก็ อาจจะเป็นการชวนตั้งคำถามแหละว่าแล้วการที่พึ่งเลือกแบบนั้นนะมันโอเคไหม มันมีผิดมีถูกหรือเปล่าหรือว่า เราก็มีสิทธิ์ที่จะหาความสุขในแบบของตัวเอง
คู่มั่นพึ่งแบบเป็นแบบ หนุ่มหล่อรวยไฮโซ smart take care อะไรแบบเนี้ย เออ ในขณะที่บอยก็คือว่า เป็นตากล้องที่ค่อนข้างแบบ loser หน่อยๆอะไรอย่างงี้
ก็ไปร่วมหาคำตอบกันได้นะว่า บอยเนี่ยคิดอะไรอยู่ แล้วสำหรับแพงล่ะเธอเปลี่ยนไปของแพงนี่เป็นยังไงบ้าง
โอเคของเราแบบว่า ถ้าในความสัมพันธ์หนึ่งมันจะมี คนใดคนหนึ่งที่พูดว่าเธอเปลี่ยนไปก็คือน่าจะแปลว่า อีกฝ่ายหนึ่งอะ ทำอะไรที่มันแบบ มันไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเวลาเราแบบว่าเราคบกับใครสักคนอะไรเงี้ยเราน่าจะมีความคาดหวังอยู่แล้วว่า อีกฝ่ายจะต้องแบบว่า เป็นอย่างนี้ไปตลอด แต่ว่าพอเขาทำอะไรที่มันไม่เหมือนเดิมหรือว่าที่มันแบบว่าที่มันเฟลกับความคาดหวังของเราอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะคิดว่าเธอเปลี่ยนไป หรือว่าบางทีเราอาจจะมีภาพจำภาพหนึ่งว่า คนรักของเราถ้าแบบเขาเป็นคนอย่างนี้เขาก็ต้องทำแบบนี้ทำแบบนี้หรือถ้าเจอเรื่องแบบนี้เขาก็ต้องทำแบบนี้พอแบบว่า ไปเจอเหตุการณ์จริงๆแล้วเขาไม่ได้ทำแบบที่เราแบบคิดอะไรเงี้ย ก็คิดว่าเฮ้ยเขาเปลี่ยนไปซึ่งจริงๆเขาอาจจะไม่ได้เปลี่ยนไปเลยก็ได้นะแต่ว่ามันจะเป็น ด้านที่เราไม่รู้ เกี่ยวกับตัวเขาก็ได้อะไรเงี้ย ก็น่าจะมีหลายอย่างที่ทำให้ พูดได้ว่าเธอเปลี่ยนไป แล้วมันก็คงจะ เกิดขึ้นได้เรื่อยๆอ่ะ เพราะว่าเราว่าแบบคนเราแบบมันก็เปลี่ยนไปกันอยู่ทุกวันอะไรเงี้ยมันไม่มีทางที่เราจะแบบรู้ดีไปหมดว่าอีกคนนึงอะไรเงี้ย เขาจะเป็นยังไงคือขนาดตัวเองก็ยังไม่ค่อยรู้จักตัวเองเลยใช่ไหมจะไปรู้จักคนรักว่าแบบว่า เขาจะเป็นยังไงได้ 100% เงี้ยมันก็ไม่ขนาดนั้น เรื่องที่ยกมาก็คือเป็นหนังชื่อเรื่องว่า Force Majeure เป็นหนังของแถบสแกนดิเนเวียผู้กำกับชื่อว่ารูเบนออสลันนะเขาก็จะแบบว่าดังในเรื่องการทำหนังที่มันแบบมีกลิ่นตลกร้ายหน่อยๆเสียสีหน่อยๆอะไรอย่างนี้แล้ว ซึ่ง Force Majeure ก็จะพาเราไปรู้จักกับครอบครัวหนึ่งที่ นั่นแหละเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นดูเป็นแบบครอบครัว perfect แบบว่าพ่อหล่อแม่สวยแล้วก็มีลูกสาวลูกชายน่ารัก วัยกำลังแบบว่า สนุกสนาน แล้วก็ไปเที่ยวสกีรีสอร์ทกันทั้งครอบครัว ทีนี้ระหว่างที่ enjoy vacation กันอยู่อะไรเงี้ยก็ไปกินข้าวกันบนร้านอาหารที่เป็น rooftop ก็คือเปิดโล่ง แล้วแบบก็มีวิวภูเขาน้ำแข็งอะไรแบบสวยงามอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็ระหว่างที่กินข้าวกันอยู่อย่างมีความสุขก็ได้ยินเสียงระเบิดดังมาก ทุกคนก็เลยแบบในร้านอาหารก็เลยหันไปดู ปรากฏว่าเป็นแบบ หิมะถล่มมาอยู่บนยอดเขาน้ำแข็ง ทุกคนก็เลยหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายรูปเว้ยแล้วก็แบบถ่ายวิดีโออะไรอย่างเงี้ยตามแบบที่เราชอบเห็นว่าแบบพอมีเหตุการณ์อะไรคนเดี๋ยวนี้ก็หยิบมือถือขึ้นมาก่อน ทุกคนก็ถ่ายวิดีโอไป ทีนี้ปรากฏว่าไอหิมะถล่มลูกนั้นน่ะมันไม่ใช่แค่อยู่บนยอดเขาแต่มันค่อยๆไหลไหลไหลลงมาเรื่อยๆลงมาเรื่อยๆจนในที่สุดมันใหญ่มากแล้วแบบอยู่ข้างหน้า rooftop อันนั้นแล้วแบบว่าทุกคนก็เลยแบบตกใจคือแบบในจังหวะที่ทุกอย่างมันสีขาวไปหมดอ่ะคนมันก็เริ่มแบบวิ่งหนีเอาชีวิตรอดอะไรอย่างงี้ค่ะ คนเป็นแม่ก็เลยเอาลูกๆมากอดไว้แล้วก็แบบ ปกป้องไว้แต่ว่าภาพที่เห็นก็คือคนที่เป็นพ่ออ่ะ แบบ วิ่งหนีสุดชีวิตโดยที่ไม่สนใจลูกเมียเลยอะไรเงี้ย ก็คือ ที่เลวร้ายก็คือว่า หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไปอ่ะ ปรากฏว่าทุกคนไม่เป็นอะไรเว้ยแล้วแบบว่า ทุกคนยังปกติดีแต่ว่า สิ่งที่มัน เกิดขึ้นก็คือแล้วมันทำร้ายลงไปในความรู้สึกของครอบครัวนี้แล้วก็คือภาพของพ่อที่แบบว่าวิ่งหนีหางจุกตูดโดยที่แบบว่า เอาไม่ได้สนใจ ลูกเมียเลยอะไรเงี้ย ก็เลยเป็นเธอเปลี่ยนไป แล้วหนังเรื่องนี้มัน เหตุการณ์นี้มันเป็นแค่ตัวเปิดของเรื่อง คือหนังเรื่องนี้มันจะพาเราไปสำรวจว่าหลังจากที่เราเห็น ภาพเธอเปลี่ยนไปครั้งนี้แล้วอะไรเงี้ยครอบครัวเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างแบบคนเป็นแม่เขารับมือยังไงกับความผิดหวังคือเขาต้องผิดหวังอยู่แล้วที่เห็นแบบสามีแบบไม่ปกป้องฉันแล้วไม่ปกป้องลูกอีกอะไรเงี้ย คนเป็นแม่รับมือยังไงคนเป็นลูก รู้สึกยังไง แล้วก็คนเป็นพ่อเองอะ ที่ ปรากฏว่าตัวเองแบบเฟล ในการทำหน้าที่แบบคุณพ่อแห่งชาติอะไรเงี้ย มันแบบใช้ชีวิตต่อไปยังไง บนสกีรีสอร์ทแห่งนั้น
เราก็จะได้ดูมุมมองว่าเอ๊ะถ้าเราเห็นใครสักคนเปลี่ยนไปแล้วเราจะจัดการกับมันยังไง
ใช่
อืม
คือมันดูมันก็ได้ย้อนคิดเหมือนกันว่าคือแบบหรือที่พ่อมันวิ่งไปมันเป็นแค่แบบว่าสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดอะไรเงี้ย
เพราะว่าไอ้ตัวเลือกสองอย่างที่มีในเรื่องเนี่ยตัวเลือกของพ่อเขาคือการวิ่งหนีเอาชีวิตรอดซึ่งเป็นตามสัญชาตญาณกับ การช่วยลูกหรือว่าช่วยครอบครัวอะไรก็ตามแต่ที่ดูจะเป็นบทบาทของพ่อบทบาทของสามีที่สังคมคาดหวัง
ใช่แต่
มันก็ดูขัดกันเนาะ
ใช่แล้วก็แบบแต่ว่าในจังหวะนั้นอะคือแบบถ้าเป็นเราหรือว่าถ้าเป็นคุณผู้ฟัง <laughs> ลองคิดดูว่า แบบจังหวะที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ คือแบบว่า กำลังจะตายแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบเลือกอะไรอะคือเราอาจจะเลือกไม่ได้ด้วยซ้ำมันอาจจะแบบเราอาจจะไม่ได้มีวิธีเวลาคิด ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าปัญหาของครอบครัวนี้คือ สิ่งที่ต้องรับมือหลังจากนั้นไง
คุณพ่อได้เลือกแล้ว
<laughs> เออ ซึ่งพอดูฟังมันก็จะแบบพอ get sense ของหนังเนอะว่ามันจะแบบเป็นเรื่องแบบตลกร้ายๆหน่อยคือแบบพอเราฟังว่าแบบ พ่อวิ่งหนีอะไรอย่างเงี้ยแวบแรกเราอาจจะรู้สึกตลกแต่ว่า แวบต่อมามันก็จะรู้สึกว่ามันแบบมีความขมๆนิดนึงในความตลกนั้นน่ะ เพราะว่า มันถ้าเราแบบ มันก็คงสร้างความเจ็บปวดเป็นตลกแบบเจ็บปวดหน่อยๆซึ่งเรื่องเนี้ยมันก็ มีหลายเหตุการณ์ที่เป็นอย่างนั้นไม่ใช่แค่เหตุการณ์หิมะถล่มอันนี้นะก็คือแบบต่อไปมันก็จะแบบมีเรื่องตลกร้ายๆที่ทำให้เราชวนคิดว่าชีวิตเรามันแบบว่ามีความสวยไม่สิ้นสุดจริง
แต่ว่าไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็แบบมันก็สามารถเกิดขึ้นจริงได้ในชีวิตของทุกๆคนใช่ไหม
ๆใช่
เราชอบหนังแนวแนวนี้นะแบบหนังแนว what if อะที่มันแบบ ตั้งคำถามว่าเอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมันจำลองเหตุการณ์ให้ดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับชีวิตเราอะแล้วเราจะทำยังไงหรือเราจะรู้สึกยังไงต่อไป หรือบางทีมันแบบทำให้เราได้คิดก่อนมันเป็นการ reflect ตัวเองว่าถ้าเกิด เหตุการณ์อย่างเงี้ย เราจะรับมือยังไงวะ ถ้าเราเป็นคนในครอบครัวถ้าเป็นลูกเรารับมือยังไงวะอะไรอย่างเงี้ย
เออคือแบบว่า คำว่าขอโทษก็คงยังไม่พออะ
<laughs> จริงจริง
มันทำร้ายเนาะ อ๋อเออที่ชอบอีกอย่างของหนังเรื่องนี้ก็คือว่า ผู้กำกับรูเบนออสลันนะคือเขาแบบว่าเขาเข้าใจหยิบไอ้พวกวิดีโอที่เราแบบชอบเห็นในอินเทอร์เน็ตแบบแชร์แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยมาทำเว้ยอย่างอันเนี้ยเขาก็แบบว่าได้ inspire มาจากพวกคลิปวิดีโอพวกนี้แหละ แบบมีอยู่สองสามคลิปด้วยกันที่เขาเอามาทำในหนังเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ย เออซึ่งหนึ่งนะก็คือแบบว่าเวลาที่เราแบบเห็น พวก เวลาเราดูข่าวพวกว่าสึนามิข่าวหิมะถล่มหรือข่าวอะไรเงี้ยส่วนมากเราก็จะแบบเห็นว่าบางทีสำนักข่าวยังไปเอา footage มาจากพวกแบบว่าคนที่ถ่ายอยู่ตอนนั้นอะไรเงี้ยที่แบบแล้วตอนท้ายของวิดีโอนั้นอะมันจะเป็นคนนั้นอะที่แบบว่า พอเหตุการณ์จะมาถึงตัวแล้วมันต้องวิ่งอะเออภาพมันก็จะแบบมั่วไปหมดแบบกลับหัวกลับหางอะไรอย่างงี้อืม
ถือว่าเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าหนังเรื่องนี้มันสร้างตอนปี 2014 ก็แปลว่า 2014 ในตอนนั้นเนี่ย เริ่มมีวัฒนธรรมในการยกกล้องขึ้นมาถ่ายเหตุการณ์ตรงหน้าแล้ว
ใช่แล้วก็แบบแชร์ลงโซเชียลมีเดียอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นปัจจุบันก็คือน่าจะแบบไลฟ์อยู่
เออ
เออ ก็ นั่นแหละทุกคนไปดูกันได้เรื่อง
ไม่ต้อง
Force Majeure ก็คือ มันจะเป็นแนวตลกร้ายๆหน่อยๆถ้าใครชอบอะไรแนวๆนี้อะไรเงี้ยก็ไปดูน่าจะได้รับความบันเทิงแล้วก็ได้แง่คิดได้กลับมาฉุกคิดกับตัวเองอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ชื่อหนังสะกดยังไงนะเผื่อใครจะไปหา
FORCEMAJEURE
อ่า
Force Majeure คนสุดท้ายแล้วก็เป็นช่วงวัยสุดท้ายของชีวิต
ช่วงวัยแก่แล้ว
อืมโอเคโอเล่เล่าเรื่องอะไรนะ
เรื่อง 45 years เล่าก่อนว่า ไอเธอเปลี่ยนไปของสำหรับหนังเรื่องนี้แล้วกัน ในวัยเนี้ยเรา 45 years ในที่นี้หมายถึง เขาแต่งงานกันมาแบบครบรอบ 45 ปีการแต่งงานแล้ว คือมันเป็นช่วงชีวิตที่ยาวนานมาก วัยของ เขาเรียกว่าคุณลุงคุณป้าแล้วกันวัยของคุณลุงคุณป้าในหนังที่เป็นสามีภรรยาเขาอยู่ในวัยเกษียณแล้วอะ แล้วก็
อืม
การที่อยู่ด้วยกันมา 45 ปีมันแทบจะแบบ รู้ เราคิดว่าเราน่าจะรู้จักกันแบบหมดไส้หมดพุงกันแล้ว มันรู้ทุกอย่างแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วในหนังเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่แน่เสมอไป บางที การเปลี่ยนไปอาจจะเกิดขึ้นในวัย หลังจากคบกันมา 45 ปีก็ได้ เรื่องราว ของสามีภรรยาคู่เนี้ยเกิดขึ้น ในหนังเล่าเรื่อง ตอนประมาณ1สัปดาห์ก่อนที่จะจัดงาน 45 year anniversary ก็คือ เขาได้จัดงานเลี้ยงอ่ะแบบครบรอบ 45 ปีชวนคนรู้จักมากินข้าวมาเต้นรำอะไรพวกเนี้ย ระหว่างจัดงานก็จะแบบสองคนนี้ก็ต้องวางแผนกันใช่ไหมงานจะเอาอะไรบ้างจะ จัดที่ไหนจะใช้เพลงอะไรในงานแต่งจะพูดอะไรกันบ้างแต่ว่าเรื่องที่มา เป็น ปมของหนังเรื่องนี้แล้วกันคือ ฝ่ายคุณลุงได้รับจดหมายฉบับหนึ่งมา ซึ่งจดหมายฉบับนี้เป็นการบอกข่าวว่ามาแจ้งข่าวคุณลุงว่าได้พบศพของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกฝังไว้ใต้น้ำแข็งเมื่อนานมาแล้วแล้วก็เพิ่งพบอะแล้วก็ โดยที่ผู้หญิงคนนี้คือเป็นรักครั้งแรกของคุณลุง แต่ว่าเขาแบบเขาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ หิมะถล่ม แล้วก็ถูกฝังไว้ใต้น้ำแข็ง ไอหลังจากที่คุณลุงได้รับไอจดหมายเนี่ย คุณลุงก็มีท่าทีที่เปลี่ยนไปหมายถึงว่า ข้อแรกคือภรรยาคุณป้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเขาเคยมี first love คนคนนี้อยู่แล้วก็เรื่องที่สองคือ มันมีอากัปกิริยาบางอย่างที่คุณลุงไม่เคยทำในตอนที่อยู่ด้วยกันแต่ว่าพอมาเจอเหตุการณ์อย่างนี้ เขากลับทำขึ้นมาเช่น มีช่วงที่คุณป้าบอกว่าแบบลุงไม่ค่อยชอบเดินทางไกลๆไม่ค่อยชอบเดินทางนานๆไม่ใช่หรอแต่ว่าเขากลับเลือกที่จะ บอกว่าฉันตั้งใจจะไปงานศพของคนคนนี้นะซึ่งต้องนั่งเครื่องบินไป นานพอสมควร มันก็เลยเกิดความเคลือบแคลงใจของคุณป้าว่า ผู้หญิงคนนี้สำคัญกับคุณลุงมากขนาดไหนมันก็เป็นออกแนวแบบ หึงหวงนิดนึงในวัยแบบวัย60แล้ว ซึ่งเราว่า จุดเด่นในของหนังเรื่องนี้อย่างหนึ่งเลยก็คือการแสดงของนักแสดงทั้งคู่ทั้งสามีภรรยานักแสดงนำชายและนักแสดงนำหญิงได้รับรางวัลใน เบอร์ลิน International Film Festival ด้วยและสิ่งที่ชอบเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้มีอีกตรงที่ว่าอย่างที่บอกว่าเขาได้รับรางวัล ได้เสนอชื่อเข้าชิงแบบนักแสดงยอดเยี่ยมใช่ไหม เราคิดว่าการแสดงเป็น คู่สามีภรรยาที่แบบมี background มากว่า40ปีแล้วอ่ะมันค่อนข้างยากมาก แล้วสองคนนี้เคมีทำให้เราเชื่อได้ว่าแบบเขาอยู่ด้วยกันมานานมาก
อืม
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบคือเพลงเราชอบเพลงตอนจบมาก ถ้า
ที่เป็นเพลงเปิดในงานหรือเปล่านะ
ใช่เป็นเพลงที่เปิดในงานแต่แบบเหมือนเพลงมันสรุป
อืม อืม
ทุกๆอย่าง
อืม
ความถึงความเคลือบแคลงใจ
อืม
ถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นเพลงอะไร <laughs> ลองไปดูหนังเรื่องเนี้ย
เป็นเพลงที่แต่งเพื่อหนังเลยไหมหรือว่ามีอยู่แล้ว
ไม่ใช่มันเป็นเพลงที่มีอยู่แล้วแบบเป็นเพลงดังในอดีตด้วย
อ๋อ
แบบนานมากแล้วแต่เราเพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกจากหนังเรื่องเนี้ย
อืมอืม
อ๋อ
ใช่
อืมซึ่งน่าสนใจนะเพราะว่าแบบว่าเวลาพูดถึงคำว่าเธอเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย มันดูน่าจะเป็นคำที่แบบพูดกันในช่วงแรกๆของความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่านี่ผ่านไปถึง45ปีแล้ว
อืม แล้ว
ก็คือเวลาอาจจะไม่ได้ทำให้เราแบบได้รู้จักอีกคน ยังไงเราก็อาจจะใช้เวลามากแค่ไหนก็ไม่รู้อะ ในการต้องรู้จักอีกคนหนึ่ง
อืม
จริง
หนังเรื่องนี้ก็เป็นแบบ what if อีกเรื่องหนึ่งอะ แบบเอ้ยถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นอย่างเงี้ยแล้วในวัยที่แบบ60บวกบวกแล้ว ในวัยเกษียณแล้ว
ตอนที่เราดูหนังเรื่องนั้นนะมันก็คือเราก็เอาตัวเราเองไปแทนป้าเหมือนกันนะว่าถ้าสมมติในวัยนั้นแล้วเนี่ยที่ ความสัมพันธ์หรือว่า จริงๆทั้งบริบททางสังคมที่คนก็จะรับทราบแล้วว่าเราเป็นสามีภรรยากันนะเราอยู่บ้านหลังนี้ซึ่งในครอบครัวเขาก็ไม่มีลูกด้วยนะเขาอยู่ด้วยกันสองคน
อืมใช่ใช่
คือเราคิดเลยนะว่าแบบเอ๊ะถ้าสมมติเราตัดสินใจที่จะ ยุติความสัมพันธ์เนี่ยเราจะรู้สึกว่า ด้วยความสัมพันธ์ระยะเวลา45ปีอ่ะคือถ้ามันมายุติตอนนี้มันก็คงเคว้งมากเลยนะ
อืม
พอเอาไปแทนแล้วก็รู้สึก เป็นช้อยที่หนักของป้าเขาเหมือนกัน แล้วก็เรารู้สึกว่านอกจากลุงจะได้กลับไปเป็นหนุ่มอีกครั้งแล้วจากการที่ มีเหตุการณ์มากระตุ้นความทรงจำในรักแรกของเขาเนี่ยเราว่าป้าเขาก็กลับไปเป็น ได้มีอารมณ์หึงหวงแล้วกันมีอารมณ์แบบ หึงหวงลุงขึ้นมานิดๆเหมือนอย่างที่ในเรื่องก็จะมีช่วงหนึ่งที่คุณป้าเนี่ยเขาถามว่าถ้าย้อนกลับไปได้เนี่ย คุณจะไปแต่งงานกับผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่าถ้าเขายังไม่ตายเราก็รู้สึกว่า มันก็ เป็นเรื่องที่ อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับเฉพาะความสัมพันธ์ในช่วงเริ่มแรกอย่างที่แพงบอกก็ได้ แต่แล้วว่านั่นก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าเขา ซึ่งเราก็ยังรู้สึกชอบตรงนั้นนะที่ด้วยวัย45ปีแล้วมันก็ยังทำให้การที่มีการหึงหวงกันเราก็มันก็เป็นการแสดงความรักได้อย่างหนึ่ง เราว่ามันก็เป็นจุดที่น่ารักของคู่ลุงป้าคู่นี้
ฝากคุณผู้ฟังไปดูแล้วก็ มาบอกเล่าแล้วกันว่ารู้สึกยังไง
อืมหรือว่าถ้าสมมุติว่าพูดถึงคำว่าเธอเปลี่ยนไปแล้วรู้สึก remind แบบนึกถึงหนังเรื่องไหนขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็มาคอมเมนต์บอกเราได้แล้วก็ ถ้ามีเวลาว่างก็จะไปดู
เพจชื่ออะไรฮะ
หิวหนัง Podcast นะครับพิมพ์หิวหนังภาษาไทย Podcast ภาษาอังกฤษหรือจะติดต่อมาทางอีเมลก็ได้นะอีเมลหิวหนัง @gmail.com สะกด hiewnung หิวหนัง @gmail.com นะครับ ก็สำหรับใครที่มีไอเดียอยากจะแลกเปลี่ยนมี topic ที่อยากจะให้เรานำเสนอก็สามารถคอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความมาได้นะครับ
อืมหรือว่าจะติชมพอดแคสต์ของเราก็ได้เพราะว่า episode นี้ก็เป็น episode แรกแล้วก็พร้อมจะ
เพราะจะปรับเปลี่ยน
ปรับตัว
มากๆด้วย
ครับ
ใช่สำหรับ episode หน้าพวกเราจะเปลี่ยนไปไหม
เออ
ก็คอยติดตามดูนะคะ
ครับฝากด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ